สวัสดีครับนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์สัปดาห์ก่อนนะครับ SET Index ก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้ครับผมก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากทรัมป์ที่มีท่าทีอ่อนลงนะครับเกี่ยวกับการทำสงครามการค้ากับจีน แล้วก็รวมถึงกลับลำไม่บอกว่าไม่ต้องการที่จะปลดประธานเฟดแล้วนะครับ สิ่งนี้ก็ทำให้ตัวตลาดเนี่ยฟื้นตัวขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยทางจีนเนี่ยเขามีการยกเลิกการขึ้นภาษีสินค้าบางรายการของสหรัฐนะครับ อันนี้ก็ทำให้ ตัวตลาดเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่สร้างความหวังกับตลาดว่าอาจจะมีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับสำหรับแนวโน้มในสัปดาห์นี้เรามอง SET Index มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับ ถ้าผ่านระดับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ได้ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ถึง หนึ่งแปดศูนย์ และ หนึ่งพันสองร้อย จุดตามลำดับนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยเราประเมินไว้ที่ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ครับผม นอกจากเรื่องของการ การเจรจาการค้าที่มีความหวังแล้วเนี่ยก็ตัวเลขการส่งออกของไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าน่าจะยังมีแนวโน้มที่ดีในระยะสั้นต่อไปจากการเร่งกักตุนสินค้า แล้วก็รวมถึงตอนนี้เนี่ยตลาดก็ มีการคาดหวังเชิงบวกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ การที่จะ มีการค้าเนี่ยกับสหรัฐเนี่ยที่จะมีการเปิด เปิดประตูการเจรจานะครับ ประสานกับตัวกองทุน ที เอส จี เอส เนี่ยก็มีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ กลต.ก็มีการระบุว่ามีทั้งหมด สามสิบเจ็ด กองจาก สิบเก้า บลจ.ที่จะมีการ จัดตั้งกองทุน ที เอส จี เอส เพื่อรับรองการไถ่ถอนของตัว แอล ที เอฟ แล้วก็มีเม็ดเงินใหม่ๆไหลเข้านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับตลาดโดยรวม แต่ก็อย่างที่ผมเคยเรียนก่อนหน้านี้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยการ rebound ของตลาดเนี่ยยังเป็นการ rebound ในช่วงของตลาดขาลง ซึ่งเรามอง upside ของตลาดเนี่ย รอบนี้เนี่ยไว้อยู่ สาม ระดับนะครับ ระดับกรณีแย่ๆเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ถึง หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ส่วนในกรณีฐานที่เรามองเนี่ยก็คืออยู่ที่ระดับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด แต่โอกาสที่จะเกิดกรณีดีๆเนี่ยก็คือทะลุ หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยผมคิดว่ายังให้น้ำหนักน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังอ่อนแอ แล้วก็ตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับลงอยู่นะครับ สำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็มองหุ้นที่น่าจะเป็น หุ้นที่แนวโน้มงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดว่าจะออกมาดี เพราะว่าตลาดน่าจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ เราก็เลยเลือกหุ้นที่น่าจะมีแนวโน้มกำไรเนี่ยเติบโตทั้ง year on year นะครับในไตรมาสนี้แล้วก็มีความต่อเนื่องในไตรมาสที่สองด้วย ตัวที่เลือกในสัปดาห์นี้คือตัว CPF กับ SYNEX ครับผม ตัว CPF เนี่ยเราก็มองเรื่องของการที่เข้าไปถือหุ้นใน ซี พี พี เพิ่มเนี่ย อีกประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามองมีมุมมองในเชิงบวกนะครับ เพราะว่าน่าจะทำให้กำไรเนี่ยในปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นราวสัก สี่ถึงแแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประกอบกับงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดว่าจะเติบโตก้าวกระโดดเลย เพราะว่าราคาหมูในเวียดนาม แล้วก็ ราคาต้นทุนอาหารสัตว์เนี่ยมันลดลงก็น่าจะเป็นผลดีกับ margin นะครับ สำหรับตัว เป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับ เราให้ไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ครับสำหรับ SYNEX นะครับก็คาดว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่รวมกำไรจาก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยกำไรใน คิว หนึ่ง เนี่ยน่าจะเติบโตค่อนข้างดีนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ก็มาจากการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็รวมถึงตัวมาตรการ Easy e-Receipt ด้วย ประกอบกับผมคิดว่าน่าจะมีการเร่งกักตุนสินค้าจากลูกค้า ก็ทำให้ตัวยอดขายในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะยังสามารถเติบโตได้นะครับ เพราะว่าทรัมป์เนี่ยก็เปิดโอกาสในการเจรจา เก้าสิบ วัน น่าจะทำให้มีออเดอร์ในส่วนนี้เข้ามาด้วย กำไรปีนี้เนี่ยเราคาดว่าจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ valuation ก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พี อี ปีนี้เนี่ยจะเทรดอยู่ต่ำกว่า สิบสี่ เท่า แล้วก็มีปันผลอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย เราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ สิบสามจุดหก นะครับ แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ครับ สำหรับผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วตัว bem นะครับ ก็ให้ผลตอบแทนติดลบไปลบ ศูนย์จุดแปด ส่วน เอส วี ไอ ให้ผลตอบแทนเป็นบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว เอส วี ไอ เนี่ยก็รวมเงินปันผลแล้วนะครับที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนครับ สรุปแล้วก็ทำให้ผลตอบแทนโดยรวมของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วของเราติดลบไปลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเซ็ตก็แพ้เซ็ตเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเซ็ตบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้ก็ติดตามการทยอยประกาศผลประกอบการนะครับสำหรับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยของไทยก็จะมี ไอ ที ซี Global Home Pro เอส ซี จี พี แล้วก็ เอส ซี ซี ครับ แล้วก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของการประชุมกนง.ในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ทางเราก็คาดว่ากนง.น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง แล้วก็จะมีการประชุม บี โอ เจ สอง วันนะครับ ในวันที่ สามสิบ เมษายน แล้วก็วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้ ถ้าภาพรวมของเศรษฐกิจในต่างประเทศจะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะออกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ แต่ว่า วันที่หนึ่งเนี่ยเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรงงานก็อาจจะทำให้มีการ มีการออกในบางประเทศแล้วก็บางประเทศไม่ออกนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็จะออกในช่วงวันที่หนึ่งกับวันที่สองนะครับ ส่วนในของสหรัฐนะครับ ก็จะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งที่คาดว่าน่าจะน่าสนใจที่สุดนะครับ แล้วก็รวมถึงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐจะออกเปิดเผยวันที่สองพฤษภาคมครับ ในของยุโรปเนี่ยก็จะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งด้วย อันนี้เปิดเผยวันที่ สามสิบ เมษายน แล้วก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหภาพยุโรปเปิดเผยวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคของยุโรปนะครับ เป็นตัวเลขเบื้องต้นในเดือนเมษายน อันนี้เปิดเผยวันที่ สอง พฤษภาคมครับ ส่วนของจีนนะครับจะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของทางการจีนนะครับ อันนี้จะเปิดเผยวันที่ สามสิบ เมษายนครับ ของผมมีประมาณนี้ครับ